ราคารับซื้อหัวมันสดณโรงแป้งจังหวัดนครราชสีมาล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หกห้า เริ่มที่เชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อำเภอเมือง สามบาทยี่สิบสตางค์ถึง สามบาทสามสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ปักธงชัย สามบาทยี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัม สีคิ้ว สามบาทสี่สิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม หนองบุญมาก สามบาทสิบสตางค์ถึง สามบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม คอนบุรี สามบาทสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม เสริงสาง สามบาทสามสิบสตางค์ถึง สามบาทแปดสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม พิมาย สามบาทสามสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ด่านขุนทด สามบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ขามทะเลสอ สามบาทหกสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อำเภอเมือง สองบาทแปดสิบสตางค์ถึง สองบาทเก้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ปักธงชัย สองบาทแปดสิบสตางค์ต่อกิโล สีคิ้ว สามบาทยี่สิบสตางค์ต่อกิโล หนองบุญมาก สองบาทแปดสิบถึง สองบาทเก้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโล คอนบุรี สองบาทแปดสิบสตางค์ต่อกิโล เสริงสาง สองบาทเก้าสิบถึง สามบาทห้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโล พิมาย สามบาทสิบสตางค์ต่อกิโล ด่านขุนทด สามบาทต่อกิโล ขามทะเลสอ สามบาทสิบสตางค์ต่อกิโล ราคากากแห้ง โคราชอำเภอเมือง ห้าบาทห้าสิบถึง ห้าบาทหกสิบสตางค์ต่อกิโล ชลบุรีอำเภอเมือง ห้าบาทห้าสิบถึง ห้าบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อกิโล ราคามันเส้นณโกดังผู้ส่งออกจังหวัดอยุธยา อยุธยานครหลวงท่าเรือบางทราย แปดบาทเก้าสิบถึง เก้าบาทสามสิบแปดสตางค์ต่อกิโล คลิปนี้กีลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย